เช็คสาขาที่มีตอนนี้ ดูเลยมีทุกภาคทั่วไทยเลยนะคะ
สาขาวงเวียนใหญ่นะคะ ติดกับ บี ที เอส ทางออก สอง ค่ะ สาขาบางกะปินะคะ อยู่ตะวันนาค่ะใกล้เดอะมอลล์บางกะปินะคะลาดพร้าวเนี่ยจะอยู่ในเซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ Apple House นะคะ ในเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ อยู่ที่ชั้น สาม ค่ะ สาขาเวสเกตอยู่ในเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ ชั้น สอง นะคะ ใกล้ๆกับทางเข้าอีเกียนะคะ สาขาปิ่นเกล้าอยู่ที่ชั้น สาม ตรงข้ามศูนย์ เอ ไอ เอส แล้วก็ศูนย์ทูนะคะเซ็นทรัลเวิลด์จะอยู่ชั้น สี่ นะคะ ในร้าน Apple House ตรงข้ามกับ Big Camera นะคะ สาขารังสิตค่ะจะอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น สาม เป็นหน้าร้าน Digital to Home ค่ะ ติดกับบันไดเลื่อนนะคะ ติดกับร้านมี่เนาะสาขาชลบุรีตอนนี้ให้บริการอยู่ที่ถนนลงหาดบางแสนค่ะ ระหว่างร้านแฟดกับวัยรุ่นบางแสนนะคะ เปิดใหม่ล่าสุดเลยจะเป็นตัว Apple House นะคะ สาขาเซ็นทรัลชลบุรีภาคอีสานบ้างแล้วนะจ๊ะ โคราชค่ะ อยู่ที่แยกเตะฮะนะคะ ถนนจอมสุรางยาค่ะ จะเป็นหน้าร้านแบบ ufriend ร้านใหญ่เลยค่ะ สาขาขอนแก่นจะอยู่ตรงข้ามตลาดโต้รุ่งค่ะ ฝั่งร้านทองนะคะ ที่ถนนกลางเมืองเนาะอุดรธานีค่ะ อยู่ตรงถนนโพสีนะคะอำเภอเมืองค่ะเยื้องๆกับร้านข้าวต้มเพิ่มพูนนะ ภาคเหนือบ้างพิษณุโลกค่ะ จะอยู่ที่นะคะถนนสีหราชเดโชชัยค่ะ ข้างเบเกอรี่ทาวน์สาขาเชียงใหม่ค่ะ ที่เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตชั้น สาม ค่ะ e-center หน้าร้าน Digital to Home ไปใช้บริการ ufriend ได้เลยนะคะ ภาคใต้จะอยู่ที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีเลย ชั้น สอง e-center นะคะ จะเป็นตัวสาขา Apple House ค่ะ ตะวันออกค่ะ ที่ Apple House เซ็นทรัลจันทบุรีชั้น หนึ่ง ตรงข้าม เอ ไอ เอส นะคะ ใกล้สาขาไหนไปสาขานั้นค่ะ
สนใจทัก ufriend หน้าโปรไฟล์ตอนนี้เลยนะคะ